โอเคนะมาดู 1 ตัวนะครับเป็นแบรนด์ S Yairi นะครับ ตัวนี้เป็นYD-303 นะครับ มาดูสเปคหน้าตากันก่อนแล้วกันนะครับ ข้างหน้าเป็น Solid Spruce นะครับ ด้านข้างด้านหลังเป็น Jacaranda นะครับ คอนี่เป็นเรียวๆนะเขาเรียก V หรือเปล่าไม่แน่ใจนะ ตรงนี้เป็น diamond แล้วนะครับ ส่วนลูกบิดจะเป็น โกโตะนะครับที่ ปั๊มเป็นแบรนด์ S Yairi เลยนะครับ เป็นโกโตะ S Yairi เลย แล้วก็ด้านหน้าก็จะเขียนว่า S Yairi ตัวสีเหลืองแบบนี้นะครับ inlay เป็นกลมๆธรรมดานะครับ fingerboard กับ bridge นี่น่าจะเป็น ebony นะครับ แล้วก็ไอตัว พินหมุดพินเนี่ยเป็น ebony เหมือนกันนะครับ อันนี้ไม่รู้ใส่ใหม่หรือเปล่านะ ด้านในคอก็ตรงคอก็เขียนว่า YD-303 แล้วก็ serial number นะครับ ด้านในนี้ก็จะมีปั๊มตรงไม้ว่าเป็น Yairi นะครับ made in Japan Nagoya นะครับ ประมาณนี้นะครับ จริงๆอ่ะผมปีที่มันผลิตก็ช่วงประมาณปี 75 76 77 อะไรเงี้ย บางตัวก็เป็นไม้หลัง 3 ชิ้นนะครับ บางตัวก็เป็น ที่ผมไปอ่านสเปคของญี่ปุ่นนะ บางตัวมันเป็นไม้พยุงนะ เพราะว่ามันเป็นไม้พยุง ไม้สยามอะไรสักอย่างเนี่ย ผมก็ไม่แน่ใจนะ แต่ว่าผลิตปีไล่ๆกันนั่นแหละ แต่ว่าข้อแตกต่างที่ต้องสังเกตอะผมไม่รู้ว่าดูยังไง อันนี้เอาจริงเลย โอเค เดี๋ยวมาลองฟังเสียงตัวนี้ดูนะครับ โอเค เอาเป็นว่า ใครสนใจตัวนี้ก็ กดไปลิงก์ใต้คลิปนะครับ จะไปโผล่หน้าเพจผม จริงๆไอแบรนด์ Yairi เนี่ยมีคนเอามาเล่นพอๆเยอะมากนะครับ แต่ว่าอันนี้ถือว่าเอามาให้ดูหน้าตาให้มันชัดๆแล้วกัน ประมาณนี้นะครับ fingerboard มันอ่ะ มันจะไม่แบบว่าไม่ค่อยเห็นสึกนะ จะเห็นแบบใหม่ๆดำๆอยู่อย่างเงี้ย คือ เป็น แบรนด์หนึ่งที่นักสะสมนักเล่นเนี่ย ควรจะมีไว้รกบ้านสักตัวนะผมคิดว่านะ มันจะเป็นลักษณะว่าเสียงมันนะไม่ได้แบบว่าไม่ได้พุ่งออกไปวุ่นวายอะไรแบบนั้นนะสำหรับตัวผมนะ เสียงมันแบบว่านิ่งแล้วก็ balance มันดีอะแบบว่าเบสกลางต่ำมันให้เสียงออกมาแล้วมันเพราะอะนะครับ อันนี้ก็ใส่กังวานดีนะครับแบบว่าใส่กังวานดีแบบว่า นะประมาณนี้ประมาณนี้มันเป็นเขาเห็นเขาบอกว่าช่วงเวลาที่ผลิตอ่ะมันไม่ได้ยาวนะมันเป็นช่วงที่สั้นแต่ว่าก็ พอมีให้เล่นอยู่ผมจะแบบว่าไม่ได้ลงทุนกับอุปกรณ์ตกแต่งอ่ะผมมองว่าไม่ได้ลงทุนกับอุปกรณ์ตกแต่งไปลงทุนกับตัววัสดุที่ใช้ทำ แล้วก็งานประกอบงานอะไรอย่างเงี้ยมากกว่านะครับที่จะแบบว่า ตกแต่งอะไรรอบข้างเยอะแยะอะไรประมาณเนี้ย มันก็เลยแบบดูเรียบหรูแล้วก็ ไฮโซดีนะครับเสียงก็ออกมาไฮโซนะเสียงก็ออกมาไฮโซ โอเคประมาณนี้ประมาณนี้ เอาเป็นว่า ใครสนใจตัวนี้ก็ กดไปลิงก์ใต้คลิปนะครับจะไปโผล่หน้าเพจผม